ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม BEST BP นะ วันนี้ผมจะมารีวิว mod หนึ่งฮะซึ่งเป็น mod ของ พี่คนไหนไม่รู้ครับผมไปดูช่องเขามาเดี๋ยวผม ขึ้นช่องให้ตรง ไม่เดี๋ยวผมให้ดูช่อง โอเคครับก็จะเป็นช่องนี้นะครับที่ผม ดูมานะครับ ใครอยากติดตามผมแนะนำให้ติดตามพี่เขาได้นะครับติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่เขานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวมอดตัวนั้นให้ดูนะครับโอเคไปดูกันเลย What the fuck? โอเคครับก็ให้เราไปทำการ โหลด ลิงก์แตกไฟล์ให้เสร็จนะครับ การทำแตกไฟล์หรือลิงก์นั่นเองให้เรามีเจ้าแอป ZArchiver อันนี้นะครับสีเขียวเดี๋ยวผมจะ ติ๊กลูกศรไว้ให้นะครับให้เรากดเข้ามาครับ กดเข้ามามันก็อาจจะมีประมาณ ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เราก็ต้องหา mod เอาเองนะเราก็หานะครับ แล้วเราก็กดมาที่ สมมุติเราจะ ทำไฟล์สนามใช่ไหม ให้กดมาที่นี้แล้วก็ Extract here นะครับอันที่สองครับ ปึ๊บกดมาก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเจอไฟล์นะ โฟลเดอร์คือไฟล์ของเราคืนนี้ อันอื่นไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมขอ แป๊บนึงนะครับ อ่ะไฟล์ก็จะเป็นไฟล์อันนี้นะครับชื่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกครับอันนี้ครับเอ้ยไม่ใช่นึงนะครับ อันนี้ครับโอเคที่สีเขียวนี้นะครับให้เรากดเข้ามาครับ แล้วก็ให้เรากดมาที่ อะไรโฟลเดอร์นี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บ ให้เรากดมาที่จุดไข่ปลา3จุดด้านบนขวามือครับปุ๊บ แล้วกดอันข้างบนอันแรกครับ รูปสอดติ๊กถูกเนี่ยครับปุ๊บ กดมาให้เราเรียก2ไฟล์นี้นะครับปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ให้เรากด ไฟล์ไหนก็ได้นะครับค้างปุ๊บ ให้เรากดมาที่ cut หรือ Copy เนี่ยก็ได้นะครับ ผมจะเรียกเป็น cut ตามหลักสูตรนะครับ ปึ๊บ ให้เรากดมาที่จุด2จุดด้านบนครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เราเลื่อนมา แล้วเราก็หาคำว่า Android นะครับ Data ครับ ให้ท่านผู้ชมวางได้ ให้ท่านผู้ชมวางได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ โฟลเดอร์นี้ครับ ให้เรากดมาครับ แล้วก็ให้เรากดมาเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ แล้วก็ให้เรากด Data ครับ แล้วให้เราคลิกค้างไว้ที่ map คำว่า map นะครับ ไม่รู้ว่าใช่ map หรือเปล่า ให้เรากด cut ครับ แล้วก็กดจุด2จุดด้านบนครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลงไฟล์ต่างๆได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดมาอยู่ในเกมเลยครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าเกมได้เลยครับ DLS 221 นะครับ กดมา มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ คลิปนี้จะไม่เลย10 นาทีแน่นอน แต่เลยแค่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ให้เรากดมาที่อันนี้นะครับ ปึ๊บ กดไปเลยครับ ไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ให้เรากดมาเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นอยู่เดี๋ยวผมออกให้ครับ เราสามารถลง mod ทีมต่างๆได้ด้วยนะครับ โดยการเราต้องมีแอปPixel Lab นะครับ ให้ถ้าเกิดเราอยากลงให้เรามาที่นี่ครับ รูปกาเลตเบลครับ กดเข้ามาปั๊บ แล้วก็กดมาที่ รูป ทีมบอลด้านล่างครับ ซ้ายมือครับปึ๊บ กดมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือโลโก้นะครับ ผมลง mod ไทยไปแล้ว ไม่ลง mod ครับโลโก้ไทย อันที่สองคือชุดครับ นี่ครับผมก็ลงชุดไทยเป็นที่เรียบร้อยครับฤดูกาลเก่านะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเขาก็จะไม่ให้นะครับ ตัวก็มีล้ออยู่แล้วแต่ผมอยากใช้ดอนนารุม่านะครับ เงินก็โอให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดเริ่มกันเลยนะครับ มีเสียงภายนอกเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวสนามเขาก็จะอัพเต็มมาให้เลยนะครับ นักเตะก็เต็ม100การ์ดดำนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับพอดีผมไม่ได้เล่นเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรหรือว่า ไม่เป็นหรือว่าอยากได้ลิงก์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
There.
อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ
Oh, he's onside here.
แล้วก็กด Subscribe กดไลค์
Oh, well timed.
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ
Here's Van Dijk.
เดี๋ยวผมจะมี mod GTA มา แนะนำครับ
Good ball.
mod รถแห่หรือไม่ก็ mod ตำรวจนะครับ
Kante.
เดี๋ยวผมต้องรอมีคนส่ง
Good possession.
mod มาให้ก่อนนะ ครับ
Striker's ball.
ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
Oh, he must score.
คอมเมนต์มากัน เยอะๆนะครับ
Messi, that was close to missing, but the woodwork was on his side.
โอเคครับเดี๋ยวมาเข้าเกมเดี๋ยวมาเล่น เกมกันก่อน
Let's see that one again.
เข้าเรื่องเลยครับ
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
ผมก็มาประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ
We're back underway.
ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ
Messi. Mbappe.
แต่อย่าคอมเมนต์
It's with the defender now.
เกิน อย่าคอมเมนต์คำเดียวกันกับที่เกินนะครับ
Rakitic. Conte, another great tackle.
ไม่อย่าคอม
It's with the striker.
พูดผิดครับ ขอโทษครับ
Ronaldo.
อย่าคอมเมนต์คำ
Moving down the flanks here.
ซ้ำเกินประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ
Ronaldo.
นี่นั้นช่อง YouTube คุณหรือว่าช่อง YouTube ผมอาจจะโดนสแปมได้นะครับ
He's so skillful on the ball. Here's Kante. Cillessen with a very good save. It's an own goal.
อ้าว
What was he doing?
ไม่ผมงงครับ
Well, we can see here just what happened.
ก็ขออนุญาต
A look of devastation on the player's face as the ball goes into his own net.
เจ้าของ mod ด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ ได้ขอเจ้าของ mod ครับ ผมเป็นคนมาเล่นก่อนครับ ผมไม่มี คลิปจะลงครับเพราะว่า
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
ผม ยังคิดคอนเทนต์ไม่ได้ว่าผมจะทำอะไรและอีกอย่าง พื้นที่ไม่สะดวกครับบ้านผมเป็นบ้านไม้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค
With a tackle.
มันมาอยู่ที่เอโรเป้ครับ มาเซโลครับ โรนัลโดครับ โรนัลโดลากมา
Ronaldo.
ครึ่งบอลกลับมาเอ็มป๊อป มาเซโลครับ มาเซโลปั่นจังหวะนี้เสียเข้ามือครับ
Shoots! Oh, good catch by the keeper.
แต่ผมชอบแต่ผมอยากให้แก้ไขหน่อยนะครับ
Cleared forward by the goalkeeper.
ก็คือแบบอยาก ให้
He showed a bit too much to the opposition there.
ชื่อทีมฝั่งตรงข้ามมันขึ้นนะเวลาอ่านจะได้อ่านง่ายๆครับ จะได้ไม่ต้องเดานะฮะ
Ronaldo.
ให้เราคืนบอลครับป๊อก โรนัลโดปั่นลูก นี้
Long shot,
ปี เก็บสามเหลี่ยม
and that's out for a goal kick.
ครับ โอ้โห
Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
เสียงรถมา รบกวน นะ ฮะ คลิปนี้ก็ จะสอนมั่วนิดนึงนะครับ
Keeper sends it long. Well, the talking point.
ว่าผมไม่ได้มีไอ้นี่แบบพวกคุณครับ คือไม่ได้มีลิงก์แบบพวกคุณผมโหลดไปแล้วแล้ว
This league game gets back underway.
ผมไม่สามารถทำต่อได้ครับทำต่อ ผมจะไอ้นี่หมดเลยครับ ตัวจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
Messi.
แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีลิงก์จะมี เมื่อใครอยากโหลดทัก
Oh, here's Messi.
มาไม่ได้ทักครับ
Good block there.
คอมเมนต์มาได้เลยครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทีละคนเลยนะครับ
Piqué.
ถ้าอยากให้ผม mod อะไรหรือว่าเกมอะไรต่างๆก็ มาได้เลยครับ
Oh, well timed.
ส่วน ผมใช้ Android 5.1 นะครับ ผมก็เกมบางเกมก็อาจจะ
Mbappe.
ไม่สะดวกหน่อยครับ
Striker's ball. And he's one-on-one with the keeper. And this is a world-class finish.
แต่ บางเกมใคร ที่บางเกมที่ผมมี นะครับ
Let's have a look at that one again.
หรือว่าไม่มีผมก็ จะทำให้นะ
Let's see what difference the change makes.
แต่ในถ้า เกิดเครื่องผมโหลดไม่ได้ผมก็ทำให้ ไม่ได้นะครับ
He keeps adding to his team's tally.
อย่างเช่น mod
It's becoming a rout.
BEST นะครับ ผมก็ทำให้ได้นะครับแต่ต้อง
Ronaldo.
กดไลค์กด
They want to add to their lead here.
subscribe ให้ผมก่อนหรือว่าคอม
Here's Mane.
เมนต์มาก็ได้ครับ
And here's a chance.
ว่าอยากให้ผมทำอะไร
Mbappe. Simply no messing about there.
โอเคครับ
Clean finish.
เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ จบเลยนะครับ
Let's see what difference the change makes.
คลิปนี้ผม จะพูดมากนิดนึงนะครับ
It's now 4-0. Busquets in possession.
เพราะว่ายิ่งพูดยิ่ง
What a well-timed tackle.
สร้างรายได้ครับ
Messi.
จะได้ไม่ ให้ท่านผู้ชมเบื่อครับ คลิปที่แล้วก็มีแต่คลิปที่ผมเปิดเพลงอย่างเดียวครับ คลิปนี้ต้องมีการพูดบ้างเลยครับ ต้องมีการเปลี่ยน
He showed a bit too much to the opposition there.
ไปนิดหน่อย
Mbappe. And he stayed on. He's found an opening. Oh, here's Messi.
นี้ก็จะเป็นมานี้นะครับ
And that's his hat-trick. He's going home with the match ball. And this player's on form.
โอเค
Three of the best for him. Let's take a closer look at that goal now.
ก็ แค่นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์กัน เยอะๆนะครับ
Don't you think it's perfect when the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down.